นี่เขาอยากได้นี่
ตะเกริก ตะเกริกคุณเรียกผมว่าอะไรนะ ตะเกริก
ผู้หญิงคนนี้นี่กระแทกแรงมาก อะไรยังไม่ได้โดนเลย
พี่ปางมาไม่ล่ำลี้ล่ำไรโดดกอดอย่างเดียวเลยพี่ปางอ่ะ
พี่นิโคนะ
อ๋อพี่นิโค
พี่นิโคอยู่ในร่าง
ไม่ใช่นะพี่ว่าไม่ใช่
แต่พี่กูเขาก็มาเร็วตลอดนะ พี่กูเขาก็มาเร็วตลอดจับแยกจับแยกตลอด
พี่กูนี่มาเร็วเป็นอะไร
มวยคู่นี้อยู่นานไม่ได้
ของเขาว่า
อยู่นี่
ไม่สนใจของตัวเองเลยอ่ะ
เอาไปเห็นพี่โอเลย
ไปก่อนไม่เป็นไรพี่โอ๋ไม่ซีเรียสพี่โอ๋ไม่ได้หนีใครมา
พี่
พี่โอ๋ไม่ได้หนีใครมา
เขาพี่ปิ๊นไงเขาบ้านเองอ่ะ
ไม่ได้ตามแล้ว
ช่องสามไง